สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา Goat and Bunny วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Why Him ทำไมต้องคนนี้ เมื่อลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนดันมีแฟนเป็นไอ้หนุ่มบ้าๆบอๆอีพ่อจึงต้องสแกนสักหน่อย เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยมาฟังไปพร้อมกันค่ะ ก่อนฟังอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ เปิดมาที่อาเฮียหนวดเฟิร์มกำลังวิดีโอคอลคุยกับแฟนสาวสุดน่ารัก เธอชื่อสเตฟานี ช่วงนี้ยุ่งกับการเรียนจึงไม่ค่อยได้เจอกับพี่แลแฟนหนุ่ม ซึ่งพอว่างเจสเตฟานีก็ชวนพี่แลมาดู Netflix ที่ห้องทันที คุณอยากจะมานั่งดูกับฉันมา
ฮะนี่คุณอยากโดนอีเหรอ
เปล่านะ ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นสักหน่อย
อันเน่
แฟนบอกว่าอยากโดนอี พี่แลก็รีบมาจัดให้ตามคำขอ เปิดประตูห้องได้มันก็ถอดเกงโชว์ดากทันที แต่คุณพี่ไม่ดูเลย ว่าแฟนกำลังวิดีโอคอลอยู่ วันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดพ่อเจสเตฟานี ครอบครัวยกขยงมาเลี้ยงฉลองกันที่ร้านอาหาร ลูกน้องที่บริษัทเนี่ยมาโมเจ้าลูกชายคนเล็กก็จัดเซอร์ไพรส์วิดีโอคอลหาพี่สาวที่มาไม่ได้ ให้อวยพรวันเกิดพ่อ แต่เจอดากเต็มจองี้ก็ช็อกกันทั้งงานค่ะ และในจังหวะนั้นพนักงานก็ถือเค้กเข้ามาเซอร์ไพรส์พอดี
Happy birthday to you
อีพ่อเลยทุ่มโน้ตบุ๊กทิ้งแม่มปิดไม่เป็น ซึ่งนอกจากจะเครียดเรื่องลูกสาวแล้วยังมีเรื่องงานให้ปวดหัว อีพ่อน่ะเปิดโรงพิมพ์แต่ธุรกิจกำลังจะเจ๊งลูกค้าที่ดิวได้หายเกือบหมดเพราะคนหันไปใช้สื่อออนไลน์ แต่ณจุดๆนี้เรื่องลูกเนี่ยเครียดกว่า ยิ่งเมื่อเพื่อนร่วมงานพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน อีพ่อก็ปรี๊ด
รู้ไหมว่าสเตฟานีอยากให้เราบินไปเจอไอ้คนโชว์ร่องตูดนั่นช่วงวันหยุดนี้
เดี๋ยวนะ นี่คือแฟนจริงๆของลูกนายคนแรกเหรอ
ใช่
งั้นฉันว่านายต้องเจอหมอนั่นด้วยตัวเอง ดูก็รู้เขาเป็นพวกเสรี จากเมื่อคืนที่เขาเข้ามาในห้องแล้วเขาก็ป้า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 เขาแค่อยากลุย ลุยมันตั้งแต่เช้ายันค่ำสเตฟานีฉันมาแล้วจ้า จะลุยแล้วนะ เขาเป็นพวกบ้าพลัง ฉันจำตอนอายุเท่านั้นได้ แบบว่าพร้อมเสมอ ป้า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 โอ้ยพ่อโอ้ยพ่อจะแตก
วอย
แล้วทั้งครอบครัวก็บินมาหาพี่แหล่ระหว่างทางขับรถไปบ้านสเตฟานีก็บอกกับทุกคน และเขาอยากให้พ่อแม่พักที่บ้านเขานะคะ
เดี๋ยวเราไม่อยากนอนฟูกนะ พ่อจองโรงแรมเชอราตันไว้ ได้ส่วนลดมาด้วย
ใช่ เราต้องกลับไปพักนะ มื้อเช้าฟรีอย่างดี มีมิ้นวางบนหมอนบริการสุดยอดที่เชอราตันมีทุกอย่าง แล้วแฟนพี่เขามีของพวกนั้นเหรอ เดี๋ยวได้รู้ เจสเตฟานีขับรถมาจอดหน้าบ้านไม้น่ารักน่ารักหลังหนึ่ง แต่นี่เป็นแค่บ้านหน้าประตู อาเจนะเปิดตู้จดหมายที่มีกล่องสแกนใบหน้าซ่อนอยู่ข้างใน ไม่นานประตูรั้วลับก็เปิดออก สเตฟานีขับรถผ่านป่าเข้ามาอีกค่อนข้างลึก ในนี้มีสิงสาราสัตว์เพียบ อีพ่ออีแม่นี่อึ้งไปเลยค่ะ นี่ลูกคบกับใครเนี่ย และตั้งบริษัทที่ชื่อว่ากอริลลาแก๊ง ถามจริง นายเล่น assassin ใช่ไหม ใช่ นั่นแหละของเขาและนี่ก็คือบ้านที่แท้จริงของพี่แลค่ะ ทันสมัย OR และไฮเทคโนโลยี ส่วนนี้ก็พี่โลนเพื่อนสนิทสถาปนิกและหุ้นส่วน และโนนไอที่ถอดเสื้อโชว์ลายสักแหกปากมาตะไกลอะพี่แล แม่งเรียกให้ผู้ใหญ่เดินมาหาก่อนจะจูบต้อนรับอีแม่ กอดอีพ่อ จากนั้นก็โชว์เซอร์ไพรส์ที่เพิ่งทำมาเสร็จๆร้อนๆแทนแท นรอยสักรูปครอบครัว นี่การ์ดคริสต์มาสเราเหรอ
ผมว่าใช่
ใช่ ผมใช้จากอันนั้นแหละคุณรู้ได้ไง ไม่รู้ก็บ้า ข้อความ Happy Holiday ตัวใหญ่จะขนาดนี้ ว่าไงนะหานเอ้ย ผมจะให้สักเฉพาะรูปไม่เอาตัวอักษร แต่คงลบไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> และตลอดเวลาการสนทนา พี่แลจะพูดคำหยาบลงท้ายเสมอ จนอีพ่ออีแม่เอื้อม แถมยังมีหน้ามาถามน้องชายเจสเตฟานีว่าพูดคำหยาบเป็นไหม ไอ้น้องก็จัดให้ฮะ นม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 เหรอ แค่เนี้ยนะ คลาสสิกดีมีอะไรอีกไหมไอ้หน้าจูจู
อะไรวะเนี่ย
ก่อนจะหยาบไปมากกว่านี้ อีพ่อจึงรีบบอกว่าขอตัวลาไปนอนโรงแรม แต่พี่แลไม่ให้ไป พี่แกพาทัวร์โซนต่างๆของบ้าน ด้านเจสเตฟานีก็รีบวิ่งเอาเสื้อมาใส่ให้ พี่แลเอาใจพ่อตาด้วยการสร้างห้องโบลิ่งจ้างศิลปินมาวาดหน้าพ่อตาบนกำแพง
นั่นท่าที่ฉันชอบทำประจำนี่
ใช่ ผมเอารูปคุณมาจาก Facebook น่ะ และพี่แกก็เอาใจแฟนโดยการติดรูปคู่เต็มบ้าน เอาใจแม่ยายโดยการสตาร์ฟกวางทั้งตัวไว้ในกองฉี่ของมัน แม่อาเจเนี่ยชอบงานศิลปะที่สำคัญยังสวยเสียหุ่นนาเจียจนพี่แลเอ่ยปากชมหรือก็คือแทะโลมนั่นแหละฮะและในตอนนั้นเองเชฟชื่อดังประจำบ้านก็เอาอาหารว่างมาเสิร์ฟอีพ่ออีแม่จึงเดินไปดูแทนแทนนี่สูตรของผมเองครับ ดินกินได้แล้วก็แพลงก์ตอน ขอผ่านดีกว่าด้านพี่แหลก็บอกกับเจสเตฟานีว่ารู้สึกดีใจ
ผมว่าพวกเขาเริ่มยอมรับผมแล้ว
แต่ฉันว่าตรงกันข้ามมากกว่า คุณทำมากเกินไปโดยเฉพาะเรื่องสัก
โอเค นั้นผมสัญญาว่าจะไม่สักเพิ่มตอนที่พวกเขายังอยู่นะ
มีอีกเรื่องเลิกพูดคำว่าแม่งโคตรเง่า แล้วก็เลิกชมแม่ฉันว่าเอ็กแค่ไหนได้แล้ว
ก็แม่คุณเอ็กซ์มาก จนทำให้ผมอึ้งสุดๆ เธอคอมนย
ชจยม ฉันจะเย็บแม่
แต่ผมไม่ทำอยู่แล้ว
คุยกับผู้เสเจสเตฟานีก็มาเคลียร์ใจกับพ่อ ถึงแม้พี่แลจะอายุ 32 ส่วนอาเจอายุแค่ 22 แต่เธอก็ขอให้พ่อลองเปิดใจให้ และขอโทษที่ไม่เคยบอกเรื่องนี้เลย อีพ่อก็รับปากว่าจะพยายามลองดู มื้อค่ำในขณะที่ทุกคนกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา พี่แลก็พูดคำหยาบตลอด และชมหุ่นเจสเตฟานีต่อหน้าอีพ่ออีแม่
เส้นสันหลังของเธอยาวสวยไปยังก้นของเธอเลยล่ะ <laughs> เฮ้ยลูกสาวกู
แล้วก็นั่นแหละฮะ ตลอดมื้อค่ำพี่แลพูดความจริงทุกอย่างออกมาหมด ทั้งเรื่องที่คบกันมา1 ปี เรื่องซ้ำ เรื่องที่เจสเตฟานีอยู่บ้านหลังนี้กับพี่แก่แต่มออีพ่ออีแม่กุมขมับตกดึกมันก็ยังมีหน้าใส่เสื้อคลุมอาบน้ำตัวเปียกโซกเข้ามาหาในห้อง อีแม่เนี่ยรีบเอาผ้าห่มปิดนมนมอย่างไว พี่แลมาขอโทษเรื่องที่พูดไปในวันนี้ เพราะตื่นเต้นทำตัวไม่ถูกที่ได้เจอพ่อแม่ของคนรัก ก่อนจะบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยมีปาร์ตี้ต้อนรับพี่พ่ออีแม่
ผมอยากใช้เวลาแมนๆกับคุณ พรุ่งนี้เราออกไปเดินเล่นกันดีไหม ได้สิ
โอเค แจม จัสติน ตั้งเวลาปลุกเน็ตตอน 6:30 ทีสิ
จัดไปเลยแล เน็ต ฉันตั้งเวลาปลุกให้คุณแล้ว
เดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะ อ๋อ นั่นจัสติน เหมือนซิริแต่แจมกว่า
ไงเน็ต ไงบาร์บ สเตฟานี่เล่าเรื่องพวกคุณไว้เพียบเลย
เดี๋ยวมันเห็นเราเหรอ มันเห็นเราไหม มันบอกว่าไม่เห็น แต่ผมว่ามันต้องมองเห็นแน่นอน เช้าวันรุ่งขึ้นในระหว่างที่เจสเตฟานีกับพี่แลกำลังเล่นโยคะอย่างหวานชื่น ด้านอีพ่อก็เข้าห้องน้ำมาขี้แต่ไม่มีทิชชู่จึงเรียกให้เมียไปเอา แต่บ้านนี้ทั้งหลังน่ะไม่มีกระดาษ พี่โลเลยมาแนะนำวิธีการใช้ส้วมญี่ปุ่นให้ เอาละเนตคุณมองแป้นควบคุมทางซ้ายแล้วกดเลย ติด
<coughs> ให้ตายอะไรวะเนี่ย
เออโทษทีมันเป็นน้ำหอมอ่ะ พอดีชักโครกรุ่นนี้มันคนละรุ่น นั้นเดี๋ยวผมจะสั่งการจากทางนี้ ส่วนคุณนะก็จัดการกลของคุณจากทางนั้น ติดติดติดเอาละนะ น่าจะได้แล้วล่ะ
มันมีอะไรหมุนหมุน
อ๋อมันเข้าปากกูหมดแล้วแต่เห็นแหกมันขัดข้องนิดหน่อยอ่ะ เมื่อกี้มันล้างจิมิผู้หญิง
ล้างอะไรนะ
ล้างจิมิฮะ ได้ยินมาว่ามันล้างและสดชื่นมาก คุณคงต้องลองสักครั้งในชีวิตนะบ๊อบแล้วพี่โลนก็เข้าไปจัดการระบบให้ในห้องน้ำข้างๆอีพอเห็นไหมละมึง ใจได้ ตอนสายพี่แลก็พาพ่อตามาเดินเล่นดูสิงสาราสัตว์แต่จู่ๆก็มีคนบุกมาโจมตีทำเอาอีพ่อตกใจแต่ไม่ใช่ใครที่ไหน พี่โลนเพื่อนสนิทโดดมาจู่โจมเพื่อฝึกให้พี่แลป้องกันตัวตลอดเวลาเพราะพี่แกไม่มีบอดี้การ์ดแต่ก็กลัวคนมาลอบทำร้าย แล้วพี่แลก็พาพ่อตามานั่งคุยในกระโจมส่วนตัว พี่แกบอกว่าจะขอสเตฟานีแต่งงานในวันคริสต์มาสแต่พ่อตาไม่ให้
ฉันยังไม่รู้จักนายดีเลย อีกอย่างสเตฟานีก็ยังไม่พร้อม แต่ผมว่าเป็นไปได้แน่พ่อ นายยังไม่เรียกฉันว่าพ่อนะ ฉันไม่ใช่พ่อนาย ไม่มีทาง
ก็ได้ ผมจะไม่ขอสเตฟานีแต่งงาน นอกจากคุณจะยอมอวยพรให้
จัสตินอัดไว้หรือยัง
ใช่ ฉันอัดไว้ทุกคำเลย
แล้วพี่แลก็ขอให้พ่อตาเกี่ยวก้อยสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องที่คุยกันวันนี้ให้สเตฟานีรู้ ถึงพ่อตาจะไม่ชอบพี่แลแต่อย่างน้อยๆก็ได้ใจน้องเขยสกอตตี้ถูกใจพี่แลทั้งคู่เลยกลายเป็นซี้ยำปึก ส่วนในด้านพ่อตาก็เจองานหนักเมื่อรู้ว่าบัญชีบริษัทติดลบ 300,000 เหรียญแล้วก็ถึงเวลาปาร์ตี้ คืนนี้นะมีคนดังมาร่วมงานเพียบ ทั้งดีเจสตีฟอาโอกิและอีลอนมัสก์อีพ่อเนี่ยแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง แล้วอีแม่ก็ชวนอีพ่อไปคุยกับแก๊งเพื่อนพี่แหล่ทุกคนเนี่ยทำงานด้านเทคโนโลยีกันหมด คุยอะไรกันทีนะอีพ่ออีแม่ไม่รู้เรื่อง
แม่หัวมันงงไปหมด แบบว่าบูขาขี้มันอยู่หน้าฉันเต็มไปหมดอะนะ
อะไรคือบูคาขี้
อ๋อ คือแล้วเขาบอกผมมาเวลาที่คุณวุ่นวายมีเรื่องเต็มหัวไปหมด แล้วก็หาทางออกไม่ได้
อ๋อ ตอนนี้ฉันก็เหมือนกำลังจะจมบูคาขี้อยู่แล้วล่ะ โอเค ขอบอกเลยนะ มันแปลว่าโดนแตกใส่หน้า
ว่าไงนะ
บูคาขี้แปลว่าน้ำงี น้ำงีเยอะๆเลย
ไอ้แลเล่นกูแล้ว
และในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสุดเหวี่ยงกับปาร์ตี้ อีพ่อกับลูกสาวก็ออกมาสูดอากาศ
พ่อถามจริง มีคนต้องเยอะตั้งแยะ ทำไมต้องเป็นเขา ทำไม
เพราะเขาทำให้หนูนึกถึงพ่อน่ะ ทั้งคู่เป็นคนซื่อสัตย์ไม่เหมือนใครที่หนูเคยเจอ แต่เขาแค่แสดงออกมาต่างกันเท่านั้น เขาเป็นคนดีมากนะคะ และหนูก็รักเขา พอได้ยินลูกสาวพูดว่ารัก อีพ่อก็จะลองพยายามทำความเข้าใจพี่แลอีกสักตั้ง ตัดมาที่แม่ที่เพิ่งเมากัญชามากลุ่มๆก็นอนรอยั่วผัวอยู่บนโซฟา แต่อีพ่อไม่มีอารมณ์เล่นด้วย อีแม่เลยเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งก็ได้จัสตินช่วยเปิดระบบล้างจิมิให้ส่งอีแม่คืนวัน เช้าวันรุ่งขึ้น อีพ่อก็ตื่นมาเห็นพี่แลต่อสู้กับพี่ล้นอย่างจริงจังมันก็เอาตายเลยมั้งน่ะดูยังไงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมลูกสาวกูชอบคนแบบนี้ ตอนสายพี่แลก็พาอีพ่อมาซื้อต้นคริสต์มาสแต่ไม่มีต้นไหนถูกใจ พี่แลเลยไปตัดเอาหน้าห้าง อีพ่อก็เอาด้วยแถมโชว์ skill คนตัดไม้ในตำนานเทระเบิดไปเลย ทั้งสองเริ่มจะซี้กันเบาๆ พี่แลจึงหลุดปากบอกเรื่องที่สเตฟานีจะลาออกจากมหาลัยมาทำงานในองค์กรไม่แสวงผลกำไรของพี่แก อีพ่อก็ปี๊ดแตกสิฮะ เขาเรียกประชุมครอบครัวและต่อว่าลูกสาว สเตฟานีจึงพยายามอธิบายให้ฟัง แต่อีพ่อก็ไม่ฟัง เขามาเล่นโบว์ลิ่งระบายความเครียดก่อนจะปิ๊งแผนเปิดโปงพี่แลให้ลูกสาวได้เห็นธาตุแท้ อีพ่อโทรไปหาเพื่อนข้างบ้านที่เป็นโปรแกรมเมอร์ให้ช่วยแฮกคอมพี่แล แต่ยังไม่ทันจะเสร็จจู่ๆลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนกลับไปว่าที่ลูกเขยก็เข้ามากินตับกันในห้อง อีพ่อเลยลงไปแอบใต้โต๊ะ แล้วมันก็จัดกันบนหัวกูนี่แหละ ภาพตัดมาอีกที อีพ่อนั่งเป็นส้วมซึมอยู่ในห้องน้ำรอพี่ฟูโทรมา ไอแฮกก็แฮกได้ แต่พี่ฟูโดนแฮกกลับ ข้อมูลในคอมถูกยึดพังต่อหน้าต่อตาขนาดระบบไฟฟ้าในบ้านยังช็อต
พี่อ้ายเขายึดบ้านเราได้แล้วไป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 ไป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 แม่งหอบลูกหนีไม่คิดชีวิต
ส่วนอีพ่อพอเห็นข้อมูลการเงินก็ตกใจ จึงรีบเอามาให้ลูกสาวดู บัญชีพี่แลติดลบ2 ล้านเหรียญ
เขาไม่มีเงินทำมูลนิธิให้ลูกแน่
นี่มันหมายความว่าไงเรื่องจริงเหรอ ใช่ เรื่องจริง บริษัทกอริลล่ามันแย่มาสักพักแล้ว คุณโกหกฉัน ฉันลาออกจากมหาลัยมาทำมูลนิธิ แต่ฉันต้องการเงินสนับสนุนของคุณ ก่อนทุกคนจะเข้าใจผิดไปกันใหญ่ พี่ล้นจึงอธิบายความจริงว่าพี่แลมีหลายธุรกิจ กอริลลาเป็นบริษัทเล็กๆที่ขาดทุน แต่ถ้านับธุรกิจและทรัพย์สินอื่นๆแล้ว ตอนนี้พี่แลมีเงินอย่างน้อยๆ197 ล้านเหรียญอึ้งอึ้งแดกกันทั้งบ้าน แต่ยังมีอึ้งกว่า พี่แลจัดแจงซื้อบริษัทลงพิมพ์ของอีพ่อ300,000 เหรียญให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสโดยที่ทุกคนไม่รู้
ไม่อยากเชื่อเลย นี่พ่อกำลังจะล้มละลายเหรอ ไม่พ่อกำลังจัดการอยู่ ว่าแต่นายรู้เรื่องนี้ได้ไง
ก็เพราะจัสตินบอกนะ
ใช่ ฉันเองแหละ
คือเธอเล่นข้อความเก่าเมื่อวันนั้นที่คุณคุยกับคนชื่อรู ผมก็เลยต้องช่วย
เน็ต ฉันขอโทษที่ข้ามหัวคุณนะ แต่ว่าฉันเป็นห่วงคุณมากๆเลย
มึงไม่ต้องพูด
แล้วพี่แลก็บอกกับอีพ่อว่าจะยังได้บริหารบริษัทต่อไป
ผมส่งต่อให้คุณนะหุ้นส่วน
อีพ่อหัวร้อนต่อยดังไปหนึ่ง พี่แลก็ไม่ทนจกอีพ่อกลับ ทั้งสองวางมวยกันในพี่โลนก็ยืนเชียร์เพื่อนให้วิ่งไต่กำแพงขึ้นไป พี่แลแล้วก็ไต่ขึ้นไปยืนบนตู้สตาฟกวาง และสักพักก็ตู้ระเบิดอาบชีกวางกันทั่วหน้า ส่วนสกอตเนี่ยก็โดนกวางทับเกือบขีดหลังจากเหตุการณ์สงบ อีแม่ก็สั่งให้กลับบ้านทันที ส่วนสเตฟานีก็โกรธและไม่ยอมคุยกับพ่อ ด้านอีพ่อก่อนกลับก็ได้รับโทรศัพท์ว่าดีลลูกค้าที่ติดต่อไว้ไม่สำเร็จ เพราะสมัยนี้คนไม่ใช้กระดาษกันแล้ว มันเป็นงานเดียวที่เขาคิดว่าจะช่วยบริษัทได้ แต่ก็ต้องผิดหวัง เช้าวันคริสต์มาสทุกคนก็เดินทางมาถึงอย่างปลอดภัย และเมื่อเข้ามาในบ้านก็เจอแก๊งพนักงานมาเซอร์ไพรส์พวกเขารวมเงินกันซื้อ iPad ให้อีพ่อเป็นของขวัญ แถมตั้งรูปหน้าจอเป็นรูปอีพ่อกับพี่แลให้ด้วย คริสต์มาสปีนี้คงเป็นปีแรกที่เงียบเหงาสุดๆ และในตอนนั้นเองก็มีเสียงเฮลิคอปเตอร์ขับมาจอดไกลๆ แล้วก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พี่แลพาสเตฟานีมาเซอร์ไพรส์พี่แกอยากให้เธอได้ฉลองวันคริสต์มาสกับครอบครัว ซึ่งในที่สุดพ่อตากับลูกเขยก็ได้ปรับความเข้าใจกันอีพ่อใจอ่อนยอมอนุญาตให้พี่แลขอสเตฟานีแต่งงาน เขาเข้าไปขอโทษและปรับความเข้าใจกับลูกสาว ก่อนจะบอกให้เธอออกไปหาพี่แลที่รออยู่ข้างนอก เพื่อให้พี่แลคุกเข่าขอแต่งงานแบบเรียบง่าย ตอนแรกพี่แลก็กะจะทำอย่างนั้นแหละฮะ แต่พี่โลนดันเข้าใจผิด คิดว่าพี่แลจะจัดเต็มตามแผนเดิม เลยปล่อยนกพิราบที่เตรียมไว้ออกมาเพียบ ไม่แค่นั้นแม่งจ้างวงคริสมาด้วย คุณพี่ต้องรวยขนาดไหนก่อน อีพ่ออีแม่นี่กรี๊ดแตกเลยค่ะ เพราะเป็นแฟนคลับตัวยงด้านเจสเตฟานีก็ปฏิเสธการขอแต่งงาน เพราะเธออยากกลับไปเรียนต่อให้จบก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องแต่งทีหลัง ส่วนพ่อตาหลังจากโดนลูกค้ารายใหญ่ปฏิเสธก็มาเสนอไอเดียธุรกิจใหม่กับพี่แลซึ่งก็เป็นไอเดียของสกอตตี้ลูกชายคนเล็ก ก่อนหน้านี้เขาเคยพูดกับพ่อแต่อีพ่อคิดว่าไร้สาระจึงไม่เชื่อ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเทคโนโลยีและไอเดียของคนรุ่นใหม่กำลังก้าวหน้าและคริสต์มาสปีนี้ก็กลายเป็นอีกปีที่ทุกคนมีความสุข ยิ่งเมื่อได้วงคริสมาร้องเพลงด้วยกัน แล้วหนังก็จบลงที่พี่โหลนอัดวิดีโอเล่าเรื่องราวของทุกคนให้ฟัง สกอตตี้ แลและเน็ตเอาบริษัทสิ่งพิมพ์เปลี่ยนเป็นโรงงานสุขภัณฑ์ และมันก็ไปได้สวย เป็นส้วมที่ประหยัดน้ำ แถมดีกับสิ่งแวดล้อม พวกเขาสร้างส้วมแบบเทสลาขึ้นมา โดยมีบาร์บตรวจสอบให้แน่ใจว่าส้วมเนี่ยมันล้างจิมมี่ได้ถึงกึนและทุกๆเครื่องจะมาพร้อมกับจัสติน เธอจะรู้ว่าคุณอยากฉีดน้ำแบบนิดๆหรือแบบน้ำพุหน้าโรงแรมเลยก็มี ตอนนี้สกอตตี้มีตำแหน่งของตัวเองในบริษัทตามที่ฝัน ส่วนสเตฟานีก็ได้ทำงานองค์กรไม่แสวงกำไร ร่วมกับบริษัทผลิตส้วมเพื่อช่วยเหลือสังคมไปทั่วโลก ทุกคนประสบความสำเร็จ และเพื่อนซี้ผมก็ได้สิ่งที่เขาต้องการที่สุดมา ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวจบปิ้ง เป็นไงคะกับหนังเรื่อง Why Him ทำไมต้องคนนี้ เป็นหนังตลกปั่นๆกวนๆ ใครชอบลองไปหาเรื่องเต็มดูได้ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ พูดคุยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ